ผู้ตรวจแก้ ปาปะตอง ผู้สูงอายุหยวน เสียงตะโกนดังขึ้นในบริเวณที่ทรุดโทรมของสำนักงานแรงงาน ขณะที่โจฟานรีบวิ่งไปหาประตูเก่าแก่ ประตูเปิดออกด้วยเสียงเอียด ขณะที่บุคคลที่คุ้นเคยทักทายเขา ผู้สูงอายุหยวนถอนหายใจและตบหน้าอก โอ้ ใช่แล้ว พ่อบ้านโจ อะไรทำให้เจ้ากังวลขนาดนี้ เจ้าทำให้คนแก่คนนี้ตกใจ ข้าคิดว่าข้าลืมให้ยาของหวังเออมา ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากให้เขา แต่เขาทำงานได้ไม่ดี และผู้บริหารลงโทษเขา ผู้สูงอายุหยวน โจฟานขัดจังหวะและหมุนตา ผู้สูงอายุหยวนเกาหัว โอ้ ใช่แล้ว พ่อบ้านโจเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน และไม่มีเวลาสำหรับเรื่องเล็กน้อย โอ้ ข้าเกือบลืม ข้าได้ยินว่าพ่อบ้านโจได้รับเครดิตมากในการชุมนุมมังกรคู่ เจ้าควรจะออกไปฉลองและไม่ควรวิ่งมาที่นี่ ผู้สูงอายุหยวน ข้าจะออกจากที่นี่ โจฟานขัดจังหวะเขาอีกครั้ง ผู้สูงอายุหยวนตกใจ ออกไป ไปไหน กลับบ้าน โจฟานถอนหายใจ ข้าได้คุยกับเซี่ยอู่เหยี่ยวแล้ว ข้าได้ทำหน้าที่ของข้าแล้ว และสำนักมารแผนการตอนนี้เป็นสำนักระดับกลางแล้ว เขาก็ปล่อยให้ข้า อย่างนั้นหรือ ผู้สูงอายุหยวนหลับตาและถอนหายใจด้วยความผิดหวัง เขายังคง ผู้สูงอายุหยวน ข้าหวังว่าจะได้กล่าวลาต่อท่านก่อนที่ข้าจะออกไป ท่านเป็นคนเดียวที่ข้าเคารพในสำนักนี้ และเป็นคนเดียวที่เข้าใจข้า โจฟานมองหน้าดำของผู้สูงอายุหยวนและถอนหายใจ และข้าอยากถามคำถามสำคัญแก่ท่าน ข้ากลัวว่ามีแต่ท่านเท่านั้นที่จะให้คำตอบที่ดีแก่ข้าได้ ผู้สูงอายุหยวน ลืมตาขึ้นและยิ้ม เขาไม่เศร้าอีกต่อไป และกลับมาเป็นตัวเองที่ใจดี บอกข้าสิ หากข้าสามารถช่วยพ่อบ้านโจได้ นั่นเป็นเกียรติของข้า ผู้สูงอายุหยวนใจดีเกินไป โจฟานโค้งคำนับเล็กน้อย และดูกังวลขณะที่เขาเริ่ม ผู้สูงอายุหยวน นักเพาะพัฒนาปีศาจสามารถรู้จักความรักได้หรือ ผู้สูงอายุหยวนงงไปครู่หนึ่ง ความรักเจ้าหมายถึง ครอบครัว มิตรภาพ หรือ อันสุดท้าย โจฟานหน้าแดง ผู้สูงอายุหยวนส่ายหัว ความรักระหว่างชายหญิง แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ มันอันตรายมาก ไม่งั้น เจ้าคิดว่าทำไมสำนักมารแผนการถึงห้ามมัน โจฟานรู้สึกผิดหวังและถอนหายใจ แต่แล้วความหวังก็ลุกขึ้นในดวงตาของพวกเขา แต่มีคนบอกว่าเจ้าจะไร้อารมณ์ได้อย่างไร ถ้าเจ้าไม่เคยรู้จักอารมณ์ เจ้าต้องรู้สึกมันก่อนที่เจ้าจะสามารถบดขยี้มันได้ ใครบอกเจ้าแบบนั้น ตั้นชิงเสินฮ่าฮ่าฮ่าก็เขานี่เอง ผู้สูงอายุหยวนส่ายหัว เขาเป็นคนเก่งที่สุดในดินแดนตะวันตก แต่เขาเป็นนักเพาะพัฒนา ชอบธรรมไม่สามารถเข้าใจหัวใจปีศาจของเราได้ หัวใจของโจฟานจมลง เพราะผู้สูงอายุหยวนได้ยิงทิ้งทฤษฎีนี้อย่างชัดเจน ดูเหมือนว่าคำตอบสุดท้ายของพวกเขาสำหรับชูชิงเฉิงจะเป็นเชิงลบ แต่ชายชราหัวเราะก่อนที่เขาจะผิดหวังเกินไป แต่ผู้เชี่ยวชาญพูดถูก ไม่น่าแปลกใจที่เขาจะเป็นคนเก่งที่สุดในดินแดนตะวันตก เขาไปได้ไกล ใบหน้าของโจฟานกระตุก หลังจากถูกโยนลงสู่ความสิ้นหวัง เขาก็ถูกยกขึ้นมาอีกครั้ง ผู้สูงอายุหยวน ท่านอย่าล้อเล่นกับข้าได้ไหม ข้าจริงจังที่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ข้าไม่ได้ล้อเล่น เป็นเจ้าที่ล้อเล่นกับตัวเอง เนื่องจากเจ้ามีคำตอบอยู่ในใจแล้ว ทำไมถึงถามข้า ผู้สูงอายุหยวนล้อเล่น พ่อบ้านโจ เจ้าอยากให้ข้าบอกว่าไม่มีอันตรายต่อเส้นทางปีศาจของเจ้าจากการรู้สึกรักหรือ โจฟานตึงเครียดและโค้งคำนับ ผู้สูงอายุหยวนฉลาด หัวใจของข้าทรยศ และข้าขอให้ผู้สูงอายุหยวนเป็นผู้ตัดสิน มุมมองจากภายนอกเห็นได้มากกว่า หากความรักนี้จะทำร้ายเส้นทางของข้า งั้นข้าจะบดขยี้มันหรือ ผู้สูงอายุหยวนล้อเล่น โจฟานลังเล แต่พยักหน้า ผู้สูงอายุหยวนถอนหายใจ หากมีเด็กน้อยมาถามข้าด้วยคำถามนี้ ข้าจะตอบทันทีว่า ความรักเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับนักเพาะพัฒนาปีศาจ การสัมผัสมันจะหมายถึงความเจ็บปวดและทรมานไม่รู้จบที่ไม่สามารถหลบหนีได้ เส้นทางปีศาจโหดร้ายและไร้อารมณ์ และความรู้สึกใดๆ ก็เป็นการทำลายมัน แต่สำหรับเจ้าพ่อบ้านโจ ข้าให้คำแนะนำหนึ่งข้อแก่เจ้า ปล่อยตัวเองไปและยอมรับมัน ทำไม โจฟานตกใจ ผู้สูงอายุหยวนส่ายหัว เพราะเจ้าติดอยู่ในมันแล้ว แทนที่จะทำลายมัน จงรับมันทั้งหมด หากเจ้าไม่อยากมีปีศาจในใจ คิ้วของโจฟานสั่นด้วยความตกใจ เจ้ารู้ไหมว่าทำไมเรานักเพาะพัฒนาปีศาจถึงเตือนให้ไม่เคยรู้สึกรัก ผู้สูงอายุหยวนถามโจฟาน โจฟานส่ายหัว หลงทาง ฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่หลังจากหลายปีของการใคร่ครวญ ข้าคิดว่าข้าได้เบาะแสแล้ว ไม่ใช่ว่านักเพาะพัฒนาปีศาจไม่สามารถรู้สึกรักได้ แต่มันอบสมควรกว่าที่จะสงวนไว้สำหรับผู้เล่นขั้นสูงที่จัดการ โจฟานงง ผู้สูงอายุหยวนต่อ ตั้งแต่กำเนิดโลก เส้นทางชอบธรรมและปีศาจก็เกิดขึ้น เนื่องด้วยหัวใจมนุษย์มีความปรารถนา มันนำไปสู่สองวิธีที่แตกต่างในการเพาะพัฒนา เส้นทางชอบธรรม ขจัดความปรารถนา เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับโลก ไม่ถูกพันธนาการด้วยความโลภใดๆ ขณะที่เส้นทางปีศาจตรงกันข้าม ประสบกับความปรารถนาไม่รู้จบ ผ่านซึ่งจะทำลายพันธนาการของมนุษย์และไปถึงธรรมะ กล่าวอีกในหนึ่ง ชอบธรรมหมายถึงการอยู่เหนือทุกสิ่ง ขณะที่ปีศาจหมายถึงการจมลงไปในมัน นี้แสดงให้เห็นว่า เส้นทางทั้งสองไม่ใช่ดีหรือชั่ว แต่เมื่อเจ้าเข้าไปในมัน มันง่ายที่ความปรารถนาจะเกิดขึ้น และลงเอยอยู่ภายใต้อำนาจของมัน นี่คือปีศาจ การเอาชนะมัน เจ้าจะไปถึงธรรมะ ดังนั้น เส้นทางปีศาจหมายถึงการผ่านสถานะปีศาจเพื่อไปถึงธรรมะ สิ่งที่เราต้องการทำในที่สุดคือการบรรลุธรรมะ เพราะมันง่ายที่จะถูกล่อลวงอย่างต่อเนื่อง ตลอดการเดินทางการเพาะพัฒนาของเรา เราจึงลงเอยเป็นปีศาจและได้รับชื่อเสียงที่เลวร้ายเช่นนี้ แต่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางปีศาจไม่ใช่ปีศาจและแน่นอนจะไม่เป็นเหมือนปีศาจแผนการสี่ตน ปล้นและฆ่าตามอำเภอใจ เพราะพวกเขาได้ก้าวข้ามไปในเส้นทางของตน และได้เข้าใกล้ธรรมะมากขึ้น โจฟานพยักหน้า ขณะที่เขาเข้าใจมัน เขาเคยคิดว่าเส้นทางปีศาจหมายถึงความเห็นแก่ตัว แต่ตอนนี้เขาเห็นว่ามันเป็นเพียงอคติ การเป็นปีศาจและเพิ่มขึ้นเหนือความโลภจึงจะไปถึงธรรมะได้ โจฟานในที่สุดก็เห็นเส้นทางเปิดกว้างต่อหน้าเขาสำหรับความรักมันไม่ใช่อะไรในตัวของมันเอง แต่มันเป็นความปรารถนาที่ล่อลวงที่สุดที่การหลบหนีเกือบจะเป็นไปไม่ได้ นักเพาะพัฒนาปีศาจหลายคนไม่สามารถแยกแยะความรักจากความปรารถนาและจมลึกลงไปเรื่อยๆ ห่างไกลจากธรรมะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักเพาะพัฒนาปีศาจถึงโหดร้ายเมื่อมาถึงความรัก ไม่เข้าใกล้มันเลย นี่เป็นเพราะมันยากสำหรับใครที่จะกลับมาจากมัน สำหรับนักเพาะพัฒนาชอบธรรม นี่ง่ายกว่า พวกเขาเดินตามเส้นทางของการละทิ้งความปรารถนาทั้งหมด เป็นกลางกับความปรารถนา และทำให้พวกเขาปลอดภัย